สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ภารกิจการสืบความลับของสายน้ำกับผมปรองธนวัฒน์ พรหมโชติครับ ซึ่งเป็นเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านน้ำจากค่ายบูเน็ตแคมป์นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับฟองจะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆค่ายบูเน็ตแคมป์ทุกคนเลยนะครับ ที่จะมาพูดคุยนะครับ กับผู้บริหารชั้นนำของประเทศไทย และจะนำความรู้ลึกรู้จริงของเราเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้รู้กันด้วยนะครับผมเรื่องของการจัดการบริหารน้ำนั่นเองครับ ปัจจุบันนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้น และแน่นอนครับการจัดการบริหารน้ำนะครับ ซึ่งเป็นทรัพยากรอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว ซึ่งต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาในการจัดเก็บข้อมูลหรือการบริหารจัดการทั้งระบบนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ วันนี้นะครับฟ้องจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปพูดคุยกับดร.วรรณี ฉินศิริกุลนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ วันนี้นะครับนั่งอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยทั้งเรื่องของภารกิจในเรื่องของงานด้านวิจัยนะครับ แล้วก็การสร้างนวัตกรรมด้านน้ำนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญของประเทศไทยมากๆเลยครับ ซึ่งสิ่งแรกเลยนะครับ ผมอยากถามท่านผอ.ครับ ในเรื่องของความสำคัญของงานวิจัย รวมไปถึงนวัตกรรมด้านน้ำในยุคของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีของปัจจุบันนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ค่ะ ก็สำหรับในยุคของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างที่คุณฟรองได้กล่าวไว้ เป็นความสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้โลกเปลี่ยนแปลงเร็วมาก การเปลี่ยนแปลงนำมาสู่ความท้าทายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างที่เราทราบ หรือทั่วโลกจะพูดกันในภาษาเทคนิคว่า climate change นะคะ เอ่อโรคระบาด แล้วก็สิ่งเหล่านี้นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่คนมักจะพูดถึงก็คือเทคโนโลยี เทคโนโลยี disruption เป็นคำพูดที่ใครต่อใครพูดในทุกวงการนะคะ แล้วความท้าทายเหล่านี้เป็นความท้าทายทั้งระดับโลก ระดับประเทศ แน่นอนเลยค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความท้าทายการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของพวกเรา เกี่ยวข้องกับ ความเป็นอยู่สุขภาพและความปลอดภัย พอพูดถึงเรื่องสุขภาพความปลอดภัยเนี่ยจะใกล้เข้ามามากเลยค่ะกับเรื่องของน้ำ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการดำรงอยู่ของพวกเราเราทราบดีนะคะ แล้วก็น้ำถือว่าเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจ ประเทศไทยเองเรามักจะประสบกับปัญหาที่สำคัญไม่ว่าจะน้ำแล้ง น้ำท่วม แล้วหลายๆ ครั้งเราก็จะได้ยินถึงคำว่าปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาซ้ำซาก เอ่อเพราะฉะนั้นการพูดถึงความเปลี่ยนแปลงการพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ย เอ่อการรับมือที่สำคัญมากคือการใช้ความรู้ความสามารถทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เอส แอนด์ ที นี่แหละค่ะ ซึ่ง เอส แอนด์ ที ถือว่าเป็นแก่นเป็นแก่นของงานวิจัยและพัฒนา สวทชเองนะคะมีภารกิจที่สำคัญมากเลยค่ะที่จะเปลี่ยนองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีให้ไปสู่ผลงานวิจัยที่นำไปใช้ประโยชน์ให้ได้ สวทชเองเอ่อมีหน่วยงานศูนย์แห่งชาติหลายศูนย์อยู่ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น Biotech Nectech MTech Nanotech และ Entech เราทำงานร่วมกันแบบบูรณาการค่ะเพื่อที่จะสรรสร้างองค์ความรู้ทาง เอส แอนด์ ที ให้เกิดผลงานวิจัยและนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดพอมาแตะเรื่องน้ำเนี่ยอย่างที่คุณฟรองก์ถามนะคะว่าความสำคัญทางด้านงานวิจัยพัฒนาเป็นอย่างไร เอ่อพี่พี่ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าพี่แล้วกันนะคะ พี่คิดว่า จะขอยกตัวอย่างค่ะยกตัวอย่างโครงการให้พวกเราได้เห็นแบบจับต้องได้เป็นรูปธรรมมากขึ้นว่างานวิจัยที่ไปตอบโจทย์สำคัญของประเทศเนี้ยเรื่องน้ำเป็นอย่างไรบ้าง เราสามารถจะมองงานวิจัยออกมาเป็นสี่กลุ่ม สี่กลุ่มหลักนะคะกลุ่มแรกเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการเเก็บรักษาแล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำเราจะชินค่ะเราจะคุ้นชินมากกับการบอกว่าน้ำแล้งขาดน้ำงานวิจัยพัฒนาเนี่ยเราตอบโจทย์เรื่องน้ำควรจะมองสองมิติเสมอนะคะเรื่องปริมาณน้ำแล้วก็คุณภาพน้ำลองมาดูค่ะเทคโนโลยีในกลุ่มแรกนะคะเป็นการเก็บรักษาแล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำทำอย่างไร โครงการชุดนี้เป็นโครงการนำร่องที่ต้องขอขอบคุณทางสทนชค่ะที่ หารือร่วมกันนาโนเทคเองสวทชเองมีการหารือร่วมกับสทนช สสน แล้วเรารับทราบโจทย์ปัญหาที่สำคัญของประเทศนี้ ลองนึกถึงน้ำฝนที่ ที่ตกลงมา ถ้าเราสามารถจะเก็บกักกักเก็บน้ำฝนเอาไว้ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนี่แหละค่ะเรามีเทคโนโลยีเรามีระบบการบริหารจัดการที่จะกักเก็บรักษาน้ำจากฟ้าให้ได้มากที่สุด สองแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นเขื่อนอ่างเก็บน้ำ คำถามคือทำอย่างไรถึงจะลดลดการระเหยของน้ำให้ได้มากที่สุดนี่คือการเก็บรักษา นอกจากนั้นยังมีงานวิจัยพัฒนาค่ะที่เรานำร่องทำงานร่วมกันกับกรมฝนหลวงนะคะเพื่อที่จะใช้ความรู้ทางด้านนาโนเทคโนโลยีวัสดุที่มีโครงสร้างระดับนาโนเข้ามาช่วยเพิ่มโอกาสการสร้างน้ำฝนอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มของงานที่เรียกว่าเก็บรักษาน้ำอนุรักษ์น้ำให้นำไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำ กลุ่มที่สองพูดถึงปริมาณแล้วต้องไม่ลืมคุณภาพน้ำค่ะ เรามีงานวิจัยที่ ปรับปรุงคุณภาพน้ำ ถ้าเราพูดถึงน้ำใต้ดิน น้ำใต้ดิน น้ำบาดาล เป็นแหล่งน้ำสำคัญมากของประเทศไทยนะคะ แล้วเราก็ทำงานเรื่องนี้ในนาโนเทคมากว่า สิบ ปีค่ะ พบว่า ภาคตะวันตก ภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ย มีการใช้น้ำบาดาลกันสูงมาก แต่ปรากฏว่าน้ำบาดาลที่ขึ้นมา มีแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่สำคัญต่อสุขภาพก็คือฟลูออไรด์ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือหลายๆแหล่งมีฟลูออไรด์เกินเกณฑ์มาตรฐานค่ะ เกิน ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิกรัมต่อลิตร เกินค่าอนุโลมคือ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร ถ้าถามว่าแล้วถ้าฟลูออไรด์เกิดขึ้น มีอยู่ในน้ำแล้วเกินเกณฑ์เกิดอะไรขึ้น แร่ธาตุเหล่านี้ฟลูออไรด์เป็นแร่ธาตุที่มีประโยชน์นะคะ แต่ถ้าเกินเกณฑ์เมื่อไหร่ก็จะเป็นโทษ อย่างเช่นทำให้กระดูกโก่ง ฟันตก ฟันตกกระ แล้วก็พบ หลักฐานที่แสดงว่า มีผลต่อพัฒนาการทางสมองของเด็กค่ะ จะช้าลงและอื่นๆ นั่นคือที่มาว่าถ้าเรามีเทคโนโลยีในการกำจัดฟลูออไรด์ไม่ให้เกินเกณฑ์ และเราก็ทำค่ะ งานวิจัยพัฒนาสามารถตอบโจทย์การกำจัดฟลูออไรด์ได้ในพื้นที่ชุมชนชายแดนชายขอบนะคะ ภาคตะวันตก ตัวอย่างที่เกิดเป็นระบบขึ้นแล้ว ซึ่งเดี๋ยวคงอาจจะได้มีการคุยกันต่อไปนะคะ เป็นระบบกรองน้ำโดยใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น ระบบนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านค่ะ ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ กลุ่มที่สาม เมื่อเราบอกว่าเราต้องบริหารจัดการคุณภาพน้ำเนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะกำจัดสารไหน สารเคมีประเภทไหนเป็นโทษหรือเป็นพิษ ก็ต้องมีระบบการตรวจสอบค่ะ ระบบการตรวจสอบโดยใช้นาโนเทคโนโลยีในกลุ่มของเซ็นเซอร์ สามารถจะตรวจวัดสารเคมีปนเปื้อนโลหะหนัก ปริมาณที่จำเป็นจะต้องกำจัดออก และนี่แหละค่ะ คืออีกหนึ่งกลุ่มของงานวิจัยพัฒนาที่มีความสำคัญมาก นาโนเทค เอ็มเทค เราทำงานในส่วนนี้ร่วมกันนะคะ กลุ่มที่สี่ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเช่นกันค่ะ การใช้สารสนเทศ เทคโนโลยีที่เรารู้จักกันว่า ไอ ที มีความสำคัญเช่นเดียวกันในการมอนิเตอร์ติดตาม พยากรณ์ แล้วก็คาดการณ์ค่ะ ตัวอย่างเช่นการคาดการณ์น้ำกร่อย น้ำเค็มที่ลุกล้ำเข้ามา เพื่อบริหารจัดการให้ถูกต้อง ที่สุด นี่ก็จะเป็นตัวอย่าง สี่ กลุ่มนะคะ ของงานวิจัยพัฒนาที่มีความสำคัญในการบริหารจัดการเรื่องน้ำในมิติทั้งปริมาณ แล้วก็คุณภาพน้ำค่ะ
ครับนี่ก็เป็นแค่เพียงต้นรายการเท่านั้นนะครับ เรารู้หลายโปรเจกต์เลยนะครับ ในส่วนของประเทศไทยนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับนาโนเทคด้วย และก็เกี่ยวกับการจัดการบริหารน้ำด้วยนะครับ จริงๆแล้วจะบอกว่านาโนก็อยู่รอบตัวของเรานะครับ เราก็จะได้ยินชื่อคำว่านาโนต่างๆเนี่ยอยู่ในผลิตภัณฑ์เอ่ยโอ้พอพอท่านผอ.พูดนะครับก็ทำให้ผมนึกได้เลยนะครับว่าอ๋อนาโนอยู่รอบตัวเรานี่เองนะครับผมนี่แหละครับผมเทคโนโลยีนะครับถือเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่ทำให้การจัดการบริหารน้ำทั้งระบบนั้นนะครับมีประสิทธิภาพและสาสามารถ และสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับผ่านงานวิจัยต่างๆพร้อมกับพัฒนาคนให้กลับมาพัฒนาบ้านของเราให้เป็นระบบและก็มีประสิทธิภาพด้านความมั่นคงของน้ำมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับวันนี้นะครับร้องต้องขอขอบพระคุณนะครับผมดร.วรรณี ฉินศิริกุลนะครับผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติอย่างยิ่งเลยครับที่ได้มาขยายความคิดนะครับทำให้ผมและก็คุณผู้ชมได้เคลียร์คัดชัดเจนเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบผ่านเทคโนโลยีนั่นเองครับสำหรับ episode ถัดไปนะครับเราจะสะกิดคิดสะกิดคุยเรื่องอะไรนั้นนะครับต้องห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ลาไปพร้อมกับท่านผู้อำนวยการครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ